ครับอ่าท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็วันนี้เราพามาดูมะขามกระดานฝักยักษ์นะครับ ก็อันนี้น่าจะปีปีสี่ปีห้านะครับ อันนี้เขาขายยังไงเนี่ยลุง
นะ
ขายยังไง
เขาเป็นกิโลมั้ง
ขายเป็นกิโล โลละ
ไม่รู้กิโลเท่าไหร่
อ๋อ ก็ปกติมันก็จะประมาณสิบบาทนะครับ
เออสิบกว่าบาทเนี่ย
ก็เขาจะมาสอยเองนะครับ
เก็บเอง
อ่า เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราคอยดูกิโลอย่างเดียวนะครับ <laughs> สบายไหมนี่ พืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นมะขาม มะขามเปรี้ยวยักษ์ เอาไปดองนะครับ นี่กำลังติดกันหน้าดู โอ้โห
ดูเยอะ
ติดกันหน้าดูเลยนะครับ แล้วก็ติดดอกก็กำลังออกด้วยครับ นี่ครับ ดอกมะ ดอกมะขามนะครับ นี่ อันนี้คือดอกมะขามนะครับ ติดเป็นพวงดีจังเลยนะครับ มะขามนี่เขาต้องแต่งต้องอะไรไหมลุง
บ่เขาบ่แต่งดอก
ไม่ต้องแต่งเลย
เอาไว้อย่างนี้เด็ด
เอาไว้อย่างนี้เลย
อืม
ติดดอกอย่างนี้เลย
เออ
ติดทั้งต้นอย่างนี้เลย
เออ
อันนี้ติดปีแรกแล้วติดปีสองแล้วเนี่ย
ปี ปีแรก
ติดปีแรก โอ้โห ปีแรกนี้ดกขนาดนี้เลย
เออ เออ
โอ้ เนี่ย
เห็น
ดอกกำลังออกบานเลยครับเนี่ย ออกเป็นพุ่มพุ่มเลยครับเนี่ย นี่ แล้วก็มะขามเล็กนี่โอ้เอาละโลสิบบาทนะครับ เขามาสอยเองโลสิบบาท เราไม่ต้องไปยุ่งเลย
เอาไปเชื่อมขาย
อ่า เขาเอาไปเชื่อมมาไปดองนะครับ ก็ตอนนี้ส่งอยู่ประมาณเก้าสิบบาท ขายปลีกก็อยู่ที่ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบบาทนะครับ
มันใหญ่ก็ดูมันสวยๆนั่นกันเลยครับ
น่า นี่ อันนี้คือเรามานี่เพิ่งจะเริ่มติดฝักอ่อนๆนะครับ ตอนนี้เขาเรียกเป็นมะขามอ่อนอยู่นะครับ ก็ยังมีดอกมั่งมี นี่เขาได้ฉีดยงฉีดยาอะไรไหมลุง
บ่ไม่ขีดเลย
ไม่ฉีดเลย
เออ
โอ้โห อ่าโอเค พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ เดี๋ยวเราไปลองปลูกกันมั่ง ก็ของผมตอนนี้ปีสามแล้วนะครับ อ่าอันนี้พามาดูของคนอื่นก่อนนะครับ ของผมยังปีสามอยู่ยังไม่ติดนะครับ ก็พามาดูก่อน ว่ามันติดแบบโอ้โหสุดยอดมากนะครับ
พี่นาจะดกกว่านี้อีกเนี่ย
โอ้โหปีหน้าดกกว่านี้อีกอ่าลุงบอกนะครับ
อืม
ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ